จิตมันเทศให้ฟังได้นะ มันสอนธรรมะเราได้ จิตกับธรรมมันจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ ฝึกเรื่อยๆหลวงปู่ดูลท่านเคยสอนนะว่า ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์นะ มาจากจิต ที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าท่านนั้น งั้นถ้าจิตเรา มีคุณภาพพอนะมันถ่ายทอดธรรมะมาสอนตัวเองได้นะ แต่ที่พวกเราส่วนใหญ่เจอมันไม่ใช่จิตถ่ายทอดธรรมะ มันเกิดนิมิต มันเป็นนิมิตนะสอนอย่างโน้นงี้บางทีบอก ว่าเนี่ยบรรลุโน้นบรรลุเนี่ยเพี้ยนนะ อันนั้นหลงนิมิตไม่ใช่จิตเกิดปัญญาแล้วถ่ายทอดออกมาให้เรารู้ สองอันนี้ไม่เหมือนกันนะ ของเบอร์3นะได้ลิ้มรสแล้วว่าจิตมันถ่ายทอดธรรมะได้ นะอันนี้ถูกนะ แต่ส่วนใหญ่ที่บอกจิตมันถ่ายทอดนะ จิตมันหลอน มันไม่ใช่ของจริง จิตจะถ่ายทอดธรรมะของจริงได้ จิตต้องทรงสัมมาสมาธิอยู่ เพราะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา จิตต้องตั้งมั่น มีสติ เข้มแข็งนะใช้คำว่าเข้มแข็งเดี๋ยวก็ตั้งแข็งแข็งเอง มีสติยังไงเดียวแข็งแรง ไม่รู้จะใช้คำไหน